ค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะอย่างที่ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วนะคะว่าเราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของผู้หญิงคนเก่งของเราค่ะคุณโรสคะอยากทราบว่า บุคคลที่เป็นต้นแบบเป็นไอดอลของคุณโรสนี่คือใคร
คือจริงๆก็มีหลายคนนะเราก็มองในจุดมุมดีๆของทุกๆคน
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คงเป็นคุณพ่อแหละ ที่แบบ เพราะว่าเราก็ใกล้ชิดกัน ทำงานด้วยกันมา เรื่องของการทำงาน ก็อาจจะมี กระทบกระทั่งกันบ้าง
ค่ะ
แล้วก็แต่สุดท้ายแล้วเราก็ ทะเลาะกันในห้องประชุมแล้วก็จบได้
อือฮึ มีความรู้สึกว่าทำงานของคุณพ่อนี้เหมือนอยู่กับที่บ้านกับเขาไหมคะ ไม่เลย
คนละ เขาเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมืออ่ะคือจริงๆ
ขนาดนั้นเลยค่ะ
คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราคิดว่าพ่อใจดีมาก
อือฮึ
คือเป็นคนตามใจมากนู่นนั่นนี่แต่เวลาทำงานคือโหดมากคือดุมากก็คือเราก็เหมือนพนักงานคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราก็ต้องทำให้ได้ตามเป้า
อือฮึ
ที่วางเอาไว้
อือฮึ
ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความเห็นใจ <laughs> ไม่มีความลำเอียงอะไรก็แล้วแต่คือทุกอย่างที่วางไว้เราก็เป็นไปตามเป้า
อือฮึ คุณพ่อคุณแม่มีความคาดหวังในตัวคุณโรสมากน้อยขนาดไหน ตั้งแต่เด็กยันโตเหรอ
เขาไม่เคยบอกนะ ไม่เคยบอกไม่เคยคือแบบเป็นครอบครัวที่แบบอยู่ด้วยกันตลอด
อือฮึ
แต่ไม่เคยพูดอะไรหวานๆใส่กันน่ะไม่มีกอดไม่มีหอมไม่มีอะไรแบบอย่างนั้นน่ะ
อือฮึ
แต่ก็คิดว่าเขาก็คงภูมิใจในระดับหนึ่ง
อือฮึ
ว่าแบบ สุดท้ายแล้วลูกก็เรียนจบเอกนะลูกก็ทำงานได้อะไรแบบเนี้ย
แต่ไม่ได้แบบคาดหวังลูกต้องเป็นอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยเรื่องของการเรียนตอนที่เรียนเอกแรกๆเนี่ย เราก็บ่นเฮ้ยมันยากมากคือไปเรียนปุ๊บก็โดนขู่เยอะด้วย
อือฮึ อืม
อาจารย์จะเป็นอาจารย์ที่แบบมาจากมหาลัยแบบพวกสแตนฟอร์ดมาอะไรจากเป็นมหาลัยมีชื่อเสียงทั้งหมด
อือฮึ อืม
เขาก็ขู่ไว้เยอะเรียนเลิกเรียน4 ทุ่มกลับมาเนี่ยจะต้องทำ present ทำ paper เพื่อส่งวันเสาร์วันเสาร์เลิกเรียนเริ่มเรียน8
ค่ะ
โมงเช้าคือมันเหมือนไม่ได้นอนเราก็บ่นว่าโอ้ยไม่น่าเลยไม่นู่นนั่นนี่คุณพ่อไม่เคยบังคับเรียนบอกถ้าหนักก็ไม่ต้องเรียนเรียนไปทำไมไม่รู้คือไม่ได้คิดว่า
อือฮึ
จะต้องเรียนหรือไม่เรียนแล้วแต่ว่าเราจะตัดสินใจยังไง
อือฮึ ตัวเองอยากเรียนเองอืมค่ะ
สุดท้ายเราก็สู้
อือฮึ
จนได้
เอาล่ะค่ะเรียนจบแล้วปริญญาเอกตอนนี้ก็บริหารเต็มตัวมีเวลาให้ตัวเองไหมบริหารเวลาให้กับตัวเองยังไง
คือต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่จัดเวลาให้ตัวเองได้ค่อนข้างดี
อือฮึ
คือช่วงเวลาทำงานเนี่ยตั้งแต่9 โมงจนถึง6 โมงอ่ะเราก็มองว่าเราก็เต็มที่กับงาน ช่วงตอนเช้า ชอบที่จะไปส่งลูกไปโรงเรียน
ค่ะ
คือจะต้องไปส่งลูกทุกวัน แล้วก็อยากที่จะไปรับลูกด้วย คือเราจัดเวลาของเราได้
อือฮึ
คิดว่าเป็นคนบริหารจัดการเวลาได้ดี
อืม
เสาร์อาทิตย์เราก็เต็มที่กับ เวลาว่างของเรา
ไปเที่ยวออกกำลังกายอะไรอย่างงี้บ้างไหมให้กับตัวเอง
เที่ยวก็เที่ยวตลอดอยู่แล้ว
เที่ยวตลอดเลย
<laughs> คือชอบเที่ยว
ค่ะ
คือระหว่างที่ไปซื้อหนังเนี่ย เวลาไปงานเนี่ย มีงาน 3 วัน เราก็ไป 5 วัน 6 วัน
อืม
คือเราจะไปคาบเกี่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือไปวันศุกร์ไฟท์กลางคืน ไปถึงเช้าเราก็ได้เที่ยวเสาร์อาทิตย์
อืม
จันทร์อังคารพุธ ทำงาน
ค่ะ
บางทีก็ต่อพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นไฟท์ที่ถ้าเป็นประเทศที่แบบ อยากไป
อือฮึ
หรือไม่ก็ได้เที่ยว 3 วันทำงาน 3 วัน
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเราก็หาเวลาที่จะ เติมเต็มชีวิตของเราอยู่แล้ว
อือหือต้องย้อนกลับไปถามเรื่องแก๊งการ์ตูนนิดนึงเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะสะท้อนถึงบุคลิกอะอันนี้อยากทราบว่า <laughs> ชอบดูการ์ตูนโดยส่วนตัวหรือเปล่าถึงมาดูแลตรงนี้เต็มรูปแบบเลยเนี่ย
คือต้องบอกว่าเด็กๆดูการ์ตูน เพราะว่าเมื่อก่อนเด็กๆเป็นศูนย์เช่าวิดีโอที่บ้านมันทำร้านเช่าวิดีโอก็คือเลิกเรียนมาก็หยิบการ์ตูนดู
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตั้งแต่มาทำเต็มตัวเนี่ยดูน้อยมาก
อืม
จะดูการ์ตูนก็คือดูแค่ตอนแรกของทุกๆเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็จะดูพร้อมกับลูกที่ดู
อย่างนั้นคิดยังไงกับสิ่งที่เขาคนเขาพูดกันคะ เรื่องการ์ตูนเนี่ยว่ามันอาจจะ เดี๋ยวนี้มันเป็น หนทางนะในการส่อ พฤติกรรมหรืออะไรเงี้ยได้ง่ายแฝงทางการ์ตูนในฐานะที่แบบแก๊งการ์ตูนนี้แบบ
คือ
top ของประเทศอะไรอย่างงี้
ต้องบอกว่าถ้าให้พูดตรงไปตรงมาก็ต้องมีข้อดีข้อเสียคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
อยู่ที่ว่าเรา จัดการกับมันยังไงอย่างเด็กเนี่ย
อือฮึ
เวลาลูกดูเราก็ดูด้วย การ์ตูนที่เขาดูเนี่ย มันก็การ์ตูนแปลงร่างเขาบอกว่ามีความรุนแรงแล้วไงอ่ะ มันคือ imagination
ของเด็ก
ของเด็ก
ค่ะ
คือมันมีปีศาจ แต่มันก็ มีตัวแปลงร่างเพื่อที่จะปราบปีศาจ
อือฮึ
ก็คือคนดีปราบคนชั่ว
อือฮึ
มันก็มีมุมมองในแง่ดีว่าถ้าทำไม่ดีก็จะต้องโดน
โดนโทษลงโทษค่ะ
ลงโทษถูก คือจะบอกว่ารุนแรงไหม มันก็ไม่มีเลือดสาดนะ
อือฮึ
มันมีการใช้ปืนยิง แต่ไม่มีเลือดกระฉอกออกมาให้เห็น
อือฮึ อืม
ส่วนการ์ตูนที่มีความรุนแรงเนี่ย ทางช่องแก๊งการ์ตูนเราตระหนักดีอยู่แล้ว แล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไร เราก็เขาเรียกว่าอะไรกำหนด ขอบเขตของการ์ตูน โดยตัวเองเช่นการ์ตูนที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นเป็นขึ้นไป
ค่ะ อือฮึ
เช่นกระโปรงสั้น หรือมีความรุนแรงขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
เราก็จัดฉายในช่วงกลางคืน ซึ่งเราก็มองว่าในช่วงที่หลัง4 ทุ่มเนี่ย ปกติเด็กเล็กๆก็เข้านอนตั้งแต่ 2-3 ทุ่มอยู่แล้วเราก็มีการจำกัดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
นอนแล้วใช่
ตั้ง กฎเกณฑ์ของเราภายในกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว 40 50 ล่ะคะอยากทราบว่าที่มามันเป็นไงเป็นช่องเดียวในประเทศหรือเปล่าเนี่ยที่แบบเอาหยิบเอาลิเกมาฉายเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ย โรส มีเดีย ทำคอนเทนต์ในหลากหลายรูปแบบ
อืม
หนึ่งในนั้นก็มีลิเกแล้วก็เพลง
ค่ะ
ซึ่งลิเกกับเพลงทางคุณพ่อคุณแม่เป็นคนดู
อืม
ลิเกเราก็เป็นจะบอกว่าเราก็เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแหละ เพราะว่าเรารวบรวมคณะลิเกอะไรต่างๆที่มีชื่อเสียงมาทำ จนสุดท้ายเนี่ยเรามีคอนเทนต์อยู่ คุณพ่อก็อยากจะมีหนึ่งช่อง เวลาทำช่องทีวีดาวเทียมเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นนิชอะค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องชัดเจน
อือฮึ
เราก็เลยคิดว่างั้นก็ทำช่องที่มัน
ลิเกโดยเฉพาะเลย
ลิเกไอสิ่งที่เรามีอยู่และสิ่งที่เราทำได้
กลุ่มเป้าหมายของการทำช่องพวกนี้คือใครคะ
แม่บ้าน
แม่บ้านเลย
แม่ค้าที่ทำงานในที่ขายของในตลาด
แต่เขาต้องมีเคเบิลนะใช่ไหม
ก็เขาก็เปิดกันได้นะเขาก็เปิดทั้งวัน
ค่ะ
ดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
สำหรับ niche market ถือว่าดีมาก
อืม
สำหรับโดย mass เราก็เป็นช่อง1ใน20นะ
อือฮึอือฮึ
ของทั้งหมดหลายๆร้อยช่อง
ค่ะ
ก็ถือว่า ดีมากทีเดียว
คุณโรสคิดว่าทุกวันนี้ชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนชื่อหรือยัง
ก็ไม่นะ
<laughs> ไม่นะ
มัน <laughs> คือต้องบอกว่าสมมุติเพื่อนเขาก็จะมองมาว่าเฮ้ยสบาย
<laughs> ค่ะ อืม
แต่การทำงานทุกวันนี้ไม่สบายเลยก็คือมันก็มีเรื่องที่ต้องคิดเยอะ
อือฮึ
งานเยอะมากเยอะจนที่ว่า เราไม่เคยโดดออกไปหาเพื่อนอะหรือแบบ เพื่อนชวนเฮ้ยกินข้าวกลางวันกันไม่เคยแม้แต่คิดว่าจะไปอะเพราะคิดว่ามันแบบ
ค่ะ
เราสำนึกในหน้าที่อะว่าแบบพนักงานเราก็ทำงานอยู่อยู่ดีเราจะกระโดดหายไป
อือฮึ
2-3 ชั่วโมงก็ทำไม่ได้นะก็คือทำงานเหมือนพนักงานหนึ่งคน อาจจะทำด้วย ใจที่มันลึกซึ้งกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าจะทำยังไงให้มัน
อือฮึ
ไปได้อย่างสิ่งที่เราคาดไว้
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุด คือ คิดมากกว่าคนอื่นแล้วก็ต้องทำมากกว่าคนอื่น
อันนี้ถือว่าเป็นหลักการของตัวเองด้วยไหมคะในการบริหาร
ก็ใช่
พนักงานบุคลากรด้วย
ใช่ คือเราค่อนข้างจะเป็นคนที่ รับฟังคนอื่น
อือฮึ
คือแบบ เราไม่เอาความคิดของเราเป็นใหญ่
อือฮึ
เพราะก็ลึกคือยึดหลักเสมอว่าแบบ เราทำงานด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องมีคือถ้าเราทำ คนเดียวได้เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีใคร
อือฮึ
แต่ณปัจจุบันนี้อย่างที่บอกว่าบุคลากรสำคัญที่สุด เราก็ต้องมีมือไม้ที่จะต้องช่วยเราทำงานเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง Treat เขาเสมือนคนคนหนึ่งที่แบบเป็นพี่น้องกับเราที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาด้วยกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือผู้หญิงคนเก่งของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ทั้งเก่งและแกร่งค่ะคุณโรสอรพรรณ มนต์พิชิตค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการผู้หญิงคนเก่งได้ทุกวันศุกร์นะคะ 17:30 น.ทาง Nation Channel ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมและคุณโรสลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ
ยึดหลักเสมอว่าแบบเราทำงานด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องมีคือถ้าเราทำ คนเดียวได้เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีใคร แต่ณปัจจุบันนี้อย่างที่บอกว่าบุคลากรสำคัญที่สุด เราก็ต้องมีมือไม้ที่จะต้องช่วยเราทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง treat เขาเสมือนคนคนหนึ่งที่แบบเป็นพี่น้องกับเราที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาด้วยกัน